ดูเด็กสองคนนั้นเดี๋ยวเอาไว้
อืม โอเค
เอาไปไหนเนี่ย
สั่งไว้
หนังไก่ไหม
มาเร็วคุณแม่มา
หวานครับทานง่ายครับ
สี่ขวดเท่าไหร่อ่ะ
สี่ขวดหก
อันนี้เหรอ
เออ
นี่ใส่ซอสแต่ได้
ไม่แล้วน้องแฟนน้องเปิดเลย
เดี๋ยวเราไปบนโต๊ะได้
โอ้น่าหรอ
เออของสด